ตื่นเต้นยังมีดอกที่นอนแอ้งแม้งทางนู้นอีกดอกนะคะ ไปค่ะ ไปอย่างไวเลยค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นก็พาทุกคนมาเข้าป่าหาเห็ดเหมือนอย่างเคยนะคะ ว่าแล้วเราก็ไม่รอช้าค่ะ เริ่มสอดส่องสายตามองหาเลยนะคะ ป้าอ้นมองเห็นชะตากรรมการเก็บเห็ดวันนี้แล้วนะคะ ว่าจะมาไม่ทันทากอีกแล้วค่ะ ฉะนั้นดอกเล็กๆ เก็บเอาไปก่อนนะคะ เป็นขวัญถุงค่ะ เห็นดอกเล็กอีกดอกหนึ่งฝั่งนู้นนะคะ นี่ค่ะ แค่เขาโผล่หัวออกมาก็เจอแทะไปแล้วนะคะ ขอลุ้นนะคะ วันนี้ขอให้เจอดอกใหญ่ๆกว่านี้ค่ะ ไม่มีหนอน โอ้ อันนี้พรุนแล้ว โอ้ ทากบักเอฟ ไม่น่าเห็นคนเขาเดิน เมื่อตะกี้ป้าอ้นยังว่าตั้งตะงานเขาเดินผ่านไปได้ยังไง เอ๊ะ แล้วก็เก็บแต่งตัวเนาะ ได้อยู่ ป๊าดดูดอกนี้ค่ะ เขาโผล่ขึ้นมาเหนือมอสวยนะคะ แต่ว่าพี่ทากหลบไปค่ะ นี่ จะเก็บภาพสวยๆฝากทุกคนนะคะ ดอกนี้ค่ะ เอาแต่ขาก็ได้นะคะ ทากกำลังเจาะ ขอให้แต่ไม่มีหนอนข้างในก็เป็นใช้ได้แล้วค่ะ ดอกนี้ได้ทันแค่หัวค่ะ โอ้ดอกนี้กำลังโผล่ ขอให้สวยนะคะ แต่ว่าเป็นเห็ดพิษค่ะ โอ้ยเนาะกามแท้ ดูดอกนี้ค่ะ โอ้ยเสียดายนะ กว่าจะหาเจอดอกสวยๆแบบนี้ ใช้เวลานานมากเลยนะคะ ดูค่ะ เจอแต่เห็ดพิการ หัวหลุด กลวงอีกแล้ว อุตส่าห์ได้เจอเป็นกลุ่มนะคะ ก็เจอกลุ่มพิการอันนี้ได้หัวนะคะ เราเก็บไปกินเองนะคะ เราไม่ได้เก็บขาย ฉะนั้นก็เก็บทุกดอกค่ะ เห็ดผึ้งฤดูร้อนของจริงต้องเป็นสีนี้นะคะ หมวกสีน้ำตาลค่ะ ดอกนี้กลมกลืนกับใบไม้มากค่ะ ยังทันได้ดอกสวยดอกหนึ่งค่ะ เกือบเดินเหยียบค่ะ ดอกเขาเล็กตะมุตะมิ ปอดทุกคนป้าอ้นมัวแต่ไปหลงทางอยู่ข้างในนู่นนะคะโอ้ยดูค่ะ โหยเขา แอบเกิดแล้วก็ดู หนอนเจาะจนพรุนเลยนะคะ โหคงได้แค่หมวก คงได้แค่หมวกกลับบ้านนะคะอุ้ยป้าอ้นตื่นเต้นยังมีดอกที่นอนแอ้งแม้งทางนู้นอีกดอกนะคะ ไปค่ะ ไปอย่างไวเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยเสียดายนะ โหเดี๋ยวเล็มเอานะคะ อย่างที่บอกไปหรือบอกไปหรือยังเนาะว่าก็ของดีหายากค่ะ ดูค่ะ ตรงนี้ก็4ดอกนะ1ดอก2ดอกอันนี้เอานะคะ โอ้อันนี้ ไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้ดอกที่3ใช่ไหมดอกที่4เน่าไปแล้วค่ะ อุ้ยมีดอกที่5ค่ะ นี่ค่ะ ดอกที่5ได้หมวกอีกแล้วค่ะ อย่าดราม่าเกะการเก็บเห็ดของป้าอ้นนะคะทุกคนป้าอ้นเดินมาทั้งวันเลยนะคะ กว่าจะได้เจอกลุ่มนี้ค่ะ อีกดอกค่ะ อันนี้ เอาไปตัดเอาหัวนะคะ โป่งๆใช่ไหมเอ่ยไม่ใช่ค่ะ เห็ดผึ้งแม่มดก็ไปไม่รอแล้วนะคะ เป็นที่น่าเสียดายมากค่ะทุกคน เห็ดกลุ่มที่เก็บเมื่อกี้กินไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าหนอนเจาะพรุนทุกดอกเลยนะคะ โอ้ยเนาะวาสนามาดำวันนี้ เดินป่าทั้งวันได้แค่นี้นะคะ ได้พอต้มไก่หม้อหนึ่งพอดีเลยค่ะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ